สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับภารกิจนี้นะครับ ก็จะเป็นภารกิจเทปูนนะครับ ก็จะเป็นภารกิจเทปูนย่อยๆสี่ครั้งนะครับ ในคำสั่งการเทปูนนะครับ ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วก็จะเทปูนกันเลยนะครับ ก็จะเทปูนที่วงกลมๆนะครับ ก็คือจุดที่เขากำหนดมาให้เราเทนะครับ ก็พร้อมแล้วก็จะปล่อยปูนออกกันเลยนะครับผม ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจเลยนะครับ ก็เสร็จหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเทรอบวงกลมนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่สองนะครับ ในการเทปูนนะครับ ก็จะเทวนไปเรื่อยๆเป็นรูปวงกลมเลยนะครับ ก็ตามที่เขากำหนดมาเลยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเสร็จ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจเทปูนครั้งที่สองนะครับ ก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปครั้งที่สามก็จะเทฐานล่างก่อนนะครับ ที่เป็นรูปวงกลมนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจที่สามแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจเทปูนครั้งที่สามนะครับ ก็ต่อไปก็ครั้งที่สี่ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็เทเป็นรูปวงกลมนะครับ ก็เทตามที่เขากำหนดเลยนะครับ ก็อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจเทปูนแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจเทปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจก่อสร้างโซโลคลังสินค้านะครับ เชิงอุตสาหกรรมนะครับ ก็สำหรับภารกิจต่อไปนะครับ ก็จะเป็นภารกิจเอาเหล็กที่โรงงานนะครับ ก็โรงงานก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ สอง สองชิ้นด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเอาเทรลเลอร์ไปบรรทุกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บรถปูนก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาเทรลเลอร์หางเขียวไปกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สามารถติชมกันเข้ามาได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาและปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงจะจบที่ นำรถปูนออกจากหน้างานก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอหน้าก็จะเป็นไปเอา เหล็กที่โกดังโรงงานนะครับ ก็โรงงานก็ที่เห็นอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะครับ ที่เราจะไปเอาเหล็กนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับ ภารกิจก่อสร้างโซโลคลังสินค้านะครับ เชิงอุตสาหกรรมนะครับ